มาดูใบแมงลักค่ะ เกิดแล้ว
ห้อยของกันแต่ว่าขึ้นไม่เท่ากัน
เกิดแล้วอีกสักหน่อยเนี่ยนะ เราไม่อดกินแล้วนะคะทุกคน
คุณพริกก็มีมะเขือก็มีทาง
เออเนี่ย มีหมด มีทั้งพริก มีทั้งใบแมงลัก มีทั้งใบโหระพา กำลังเกิด กำลังเกิดนะคะ จั่งแม่นสำบายเนาะ มี มีคนปลูกให้กิน
ดีบ่เจ้าว่า
ดีขนาด
ดีบ่ติ ดีบ่นี่
เห็นบ่มีคนปลูกให้กิน มีคนมาหว่านให้พร้อมเนี่ย โอ้ย ซอยถอนหญ้าก่อน
เออบ่ถอนบ่ให้กินเลย
เออ
เอ้า บ่กิน
<laughs> มีเวลาซอยแล้วถอนหญ้าก่อน สวนครัวแบบพืชผักสวนรวมตัวเนี่ย
ขนาดล้างมือเลยมาจุ่มอีกโอ้
อ๋อจุ่มจุ่ม
โอ้ย ดินมันลุยลุยเด้เนี่ย ดินมันซุยซุยเด้ นี่นี่ อัน อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งถอนไหมเนี่ย
ถอนผักบุ้งกันในบ้านเพิ่นบ่อึด
เนี่ย
มันเด็กกำลังขืนอยู่ค่ะแต่ว่าดินมันลุ่มๆก็เลยยังไม่อยาก
เอาเอาสรุปว่าเอาน้ำกระเจี๊ยบให้พี่แหน่เด้เนี่ย พี่ลืมเว้า
เอา
เออ เออ ไปเอามาไป
ถอนรอนะ
อืม ไป
กูสร้างมาอีกโอ้
โอ้ยเนาะ
ถอนรอนะ
บ่บ่นอนรอดอก
สวนผัก อุ้ย พี่ตุ๊กดินซุยซุยน่ะ
ดินมันรวมจ้ะ
เออ ดินรวมเป็นตางามอยู่เด้เนี่ย โอ้ย พี่ตุ๊กถอนก็ระวังมันแน่เด้อ ระวังต้นมัน
นั่นแหละนั่นไงต้นหนึ่งมันขึ้น
นั่น แต่ว่ามันจะใหญ่ไปหนาอยู่ดอก จริงๆอ่ะ อ่าเนี่ย
เอาเห็นยังไงมาเถอะ
ซ้ำเป็นการพรวนดินน่ะ
แต่ที่ที่จริงยาไอ้ต้นไอ้นี่มันก็
นี่นี่เฮาเฮาถอนแต่หญ้าอันนี้ออกเนี่ย
ไม่นาน
หญ้า
อย่าเหี่ยวหม
หัวแห้วเตะ
ู
แห้วหัวหมูเตะ
เหี่ยวหมูยาเหี่ยวหมูมันมันบ่นั่นดอกเดี๋ยวมันก็ตัดนั่นมันบ่สูง แต่ยายาอีกพวกนึงที่เขาเอาไปทิมน่ะจะยาไอ้เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย
อืม
ไอ้นั่น
นี่นี่ อัน อันนี้ต้น ต้นอันนี้ อันนี้
ถ้ามันหนาเกินไปก็หย่อนไปเสียบใส่กระถางไว้บ้านก็ได้ได้เนี่ยล่ะนี่มันหนาเกิน
พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ อืม
ผักธรรมชาตินะคะ
เออ มัน มันก็จะงามอยู่ดอกหน้าฝน อึบ เอ้ย โอ้ย พี่ตุ๊ก พี่ตุ๊ก คางคก คางคก
ฮะ
คางคก
ค้างคอกบ้าที่อึ้งด้วยน่ะเนี่ย
เออ อึ่งอยู่ใส่เนาะ
นี่อึ้ง
เอ้ย ผิวคุคุขาขามันบ่แม่นอึ่งแล้ว เจ้าก็ได้เบิ่งดีๆแน่ อึ่งอยู่ใส่ คางคก
ค้างคอกอย่างสิหลาย
เอาก็คางคกเลย คางคก ผิวคุคุขาขาน่ะ คาง คางคก โอ้ยเท่าปานนี้
พี่ว่ามันอึ้งไง
บ่แม่นอึ
เออมันขลุก่ขลักดีล่ะผิวมันน่ะ
ง เออ คางคก
ข้างคอกพันหยังอีก
โอ้ยมันผสมพันธุ์ได้เด้ซุมื้อ ไม่มัน
แม่นบ่
คางคกพี่ดุก
เดี๋ยวยังหน่อยไม่เจ็บหยาแล้วมันสิท้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคางคก มันไปใส่แล้วล่ะ
แม่นเบิดเลยนี่ ขวบเป็นยุ่มนี่
เอาลืมเอาซองให้พี่บุ๋มตะกี้เนี่ย พืชผักสวนครัวนะคะ รั้วกินได้ค่ะ ดอกหงอนไก่ ใบโหระพา พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ใบผักนางเลิศจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น ต้น เอ่อ ต้น ต้นอีหยังเนาะเนี่ย อันนี้ต้น ต้นอะไรเนาะนี่นี่นี่ต้นพญาเสือโคร่ง อ่า ต้นพญาเสือโคร่ง เอ้ย มีหอย หอยทากค่ะ หอยทากค่ะ ดินดีดีค่ะ ตรงหน้าหมู่บ้านนะ ตรงหน้าบ้านนะ เออ ปูนะ <laughs> มีหอดคางคกแหม่
แม่นตัว
อืม โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ มาอัปเดตต่อไป